นี่มีมุมมองที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับโครงสร้างจิตใจของเราเลยครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบจำลองนะคะ ที่พยายามจะถอดรหัสว่าจิตสำนึก ความคิดอารมณ์ต่างๆ เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็ไหลเวียนเชื่อมโยงกันยังไง คือเหมือนเป็นแผนที่นำทางจิตใจรูปแบบหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ในแผนผังนี้ก็จะมีองค์ประกอบหลักๆนะครับ คือมิติทางจิต เก้า ระดับ T หนึ่ง ถึง T เก้า แล้วก็มีระบบสร้างสมดุลที่เรียกว่า PinL อันนี้จะเน้นเรื่องความสงบ ความกลมกลืน Balance Harmony อะไรแบบนั้น
อือฮึ
แล้วก็มีกระบวนการจัดการพลังงานความคิดอารมณ์ แปด ขั้นตอน ชื่อ PinL แปด เหมือนเป็นเครื่องยนต์ที่คอยประมวลผลสิ่งต่างๆ ในใจเรานะครับ
ค่ะ แล้วเป้าหมายที่แบบจำลองนี้นำเสนอก็คือ T เก้า ค่ะ เป็นสภาวะที่พลังงานจิตมีความบริสุทธิ์กระจ่างใส
ครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปถึงยอด T เก้า เนี่ย มีจุดหนึ่งที่บทความเขาให้ความสำคัญมากๆเลย วางไว้ตรงแกนกลางเลย ก็คือ T ห้า หรือสติ mindfulness
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วมันเชื่อมโยงกับส่วนอื่นๆยังไง วันนี้เราจะมาค่อยๆสำรวจทำความเข้าใจกันครับ เริ่มที่ T ห้า ก่อนเลยไหมครับ ทำไมถึงอยู่ตรงกลางเป็นวงกลมสีฟ้าสว่างขนาดนั้นเลย บทความใช้คำว่าสมอ anchor เลยนะครับ
การวาง T ห้า ไว้ตรงกลางแล้วก็ใช้สีฟ้าสว่างแบบนั้นนะคะ คือเป็นการสื่อถึงความมั่นคง ความสงบ เหมือนเป็นจุดพักหลักของจิตเลยค่ะ เป็นทั้งจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ แล้วก็เป็นจุดที่เราต้องกลับมาเสมอๆ
อ๋อครับ
เพื่อจะเข้าสู่สภาวะสมดุลหรือ balance ที่ว่านะคะ การจะมีความสงบ calm ภายในได้ ก็ต้องเริ่มจากการกลับมารวมศูนย์ที่ T ห้า นี่ก่อนเลย
พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่า สภาวะ T ห้า ที่ว่าเนี่ยมันเป็นความรู้สึกหรือเป็นสภาวะแบบไหนครับ
T ห้า คือสภาวะที่เราสามารถมองเห็นนะคะ หรือสังเกตการสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทั้งความคิด ความรู้สึก หรือสิ่งที่เข้ามากระทบจากข้างนอก โดยที่เรายังไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบออกไปทันทีนะคะ
อืม
เหมือนเรายืนดูอยู่ข้างๆ ไม่ได้กระโจนเข้าไปคลุกวงใน หรือไปตัดสินถูกผิดทันทีนะคะ เป็นสภาวะของความรู้เนื้อรู้ตัวจริงๆ
พอเห็นภาพครับ เหมือนเป็นจุดที่เราตั้งหลักได้ก่อน แล้วจากจุด T ห้า นี้การเดินทางของพลังงานจิตมันเริ่มจากตรงไหนไปทางไหนต่อครับ ถ้าดูในแผนผังจะเห็นวงแหวนด้านล่างก่อน
ใช่ค่ะ ด้านล่างเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการรับรู้พื้นฐานเลย บทความพูดถึง T หนึ่ง นะคะ คือ self หมายถึงโลกภายในของเรา จิตสำนึก ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ต่างๆ เทียบกับ T สอง ค่ะ observer world อันนี้ก็หมายถึงโลกภายนอก สิ่งที่เราสังเกตเห็น ผู้คน เหตุการณ์ หรือแม้แต่ร่างกายเราเอง
เหมือนมีสองฝั่งชัดเจน โลกข้างใน T หนึ่ง กับโลกข้างนอก T สอง แล้ว T สาม ล่ะครับ ที่อยู่ระหว่างนั้นมันทำหน้าที่อะไรครับ
T สาม ทำหน้าที่คล้ายๆกับผู้คัดกรองแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมด้วยค่ะ คือช่วยให้เราแยกแยะได้ว่า เอ๊ะ สิ่งนี้คือความคิดความรู้สึกภายในนะ T หนึ่ง หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก T สอง แต่ในขณะเดียวกันก็เชื่อมโยงให้เห็นว่าสองส่วนนี้มันส่งผลกระทบต่อกันยังไง
น่าสนใจครับ แล้วพลังงานจาก T วัน กับ T สอง เนี่ย มันจะไหลไปสู่ T ห้า ได้ยังไงครับ
จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากภายใน T วัน หรือภายนอก T สอง เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่แกนกลาง T ห้า ได้บทความเขาเน้นเลยว่า มันต้องไหลผ่าน T สี่ เสมอ
T สี่
ค่ะ T สี่ คือ present moment หรือปัจจุบันขณะ เปรียบเหมือน T สี่ เป็นประตูเพียงบานเดียวเท่านั้นที่จะนำเข้าสู่ T ห้า ได้อย่างแท้จริง
อ๋อ หมายความว่าเราจะเข้าสู่สภาวะรู้ตัว มีสติ หรือ T ห้า ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราอยู่กับการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันขณะ T สี่ เท่านั้น ไม่ใช่ด้วยการคิดถึงเรื่องเก่า หรือว่ากังวลเรื่องอนาคต
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เราสัมผัสสภาวะ T ห้า ได้ผ่านปัจจุบันขณะเท่านั้นเลย
เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นกระบวนการ PinL Test ที่ว่าเป็นวงจร แปด ขั้นตอนเนี่ย มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับช่วง T หนึ่ง ถึง T สี่ นี้ยังไงบ้างครับ
บทความเขาเชื่อมโยงว่าช่วง T หนึ่ง ถึง T สี่ เนี่ยนะคะ สะท้อนขั้นตอนแรก ๆ ของ PinL Test คือขั้น Analyze หรือวิเคราะห์ แล้วก็ Synthesize หรือสังเคราะห์
ครับ
หมายถึงการรับรู้ข้อมูลทั้งจากภายใน T หนึ่ง และภายนอก T สอง แล้วก็เริ่มทำความเข้าใจ แยกแยะผ่าน T สาม ในปัจจุบันขณะหรือ T สี่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรวมศูนย์ที่ T ห้า ค่ะ
สมมติ สมมตินะครับ มีคนมาวิจารณ์เราแรงๆ อันนี้ก็คือ T สอง โลกภายนอก
ค่ะ
ความรู้สึกไม่พอใจเสียใจที่เกิดขึ้นในใจเรา อันนี้ก็คือ T หนึ่ง โลกภายในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว T สาม ก็ช่วยให้เห็นว่า อ๋อ นี่คือคำพูดเขา นั่นคือความรู้สึกเรา และ T สี่ ก็คือการรับรู้ทั้งหมดนี้ในวินาทีนี้เลย ก่อนที่จะไปถึง T ห้า
ถูกต้องค่ะ เป็นการประมวลผลเบื้องต้นในปัจจุบันขณะ ก่อนจะเข้าสู่จุดตั้งหลักที่ T ห้า ทีนี้พอพลังงานจิตเรากลับมารวมศูนย์ที่ T ห้า ได้แล้ว มันไปไหนต่อคะ
ฮะในแผนผังเราจะเห็นมันขยายออกไปนะครับ สู่วงแหวนสีทองที่ใหญ่ขึ้นคือ T หก Memory Bank Purity
T หก นี่เปรียบเหมือน คลังข้อมูลและพลังงานจิตขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็นแหล่งสะสมประสบการณ์ ความรู้ ความเข้าใจ ความรู้สึก พลังงานต่างๆ ที่เราเคยประมวลผล แล้วก็จัดเก็บเอาไว้ บทความใช้คำว่า คลังสัญญา ซึ่งในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงสัญญาที่เป็นกระดาษนะคะ แต่มันหมายถึงพวก mental imprints หรือสิ่งที่บันทึกไว้ในจิตเรา ทั้งความทรงจำ รูปแบบความคิด ความเชื่อต่างๆ ค่ะ
โอ้โห วงแหวนดูหนามากเลยครับ แสดงว่ามีความสำคัญมากเลยสิครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ความหนาของ T หก นี่คือเน้นย้ำความสำคัญของมันเลย ในขั้นตอนนี้กระบวนการ Pilot แปด ที่เกี่ยวข้องก็คือ internalize ค่ะ
Internalize
ค่ะ หรือการผนวกเอาข้อมูลประสบการณ์ หรือพลังงานที่ผ่านการกรองหรือทำความเข้าใจจาก T ห้า แล้วเนี่ย เข้ามาเก็บสะสมไว้ใน T หก อย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นทรัพยากรสำหรับขั้นตอนต่อไปค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราผ่านประสบการณ์บางอย่างมา แล้วเราได้กลับมาทบทวนทำความเข้าใจอย่างมีสติผ่าน T ห้า เนี่ย ประสบการณ์นั้นก็จะถูกจัดเก็บใน T6 อย่างมีคุณภาพ กลายเป็นเหมือนพลังงานสำรองหรือบทเรียนที่ดีพร้อมใช้งาน
อือหือ ใช่เลยค่ะ
ต่างจากเรื่องที่เราแค่กดเก็บไว้ไม่ได้ประมวลผล ซึ่งอาจจะกลายเป็นแค่ข้อมูลรกๆ หรือขยะทางอารมณ์ในนั้นไป
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ใช่เลย คุณภาพของการ internalize นี่สำคัญมากจริง ๆ ทีนี้จากคลังพลังงาน T6 นี้ เส้นทางจะไปต่อยังไง บทความพูดถึงวงแหวนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เกี่ยวกับการสังเกต การสร้างสรรค์ แล้วก็การทำให้บริสุทธิ์จาก T เจ็ด ไป T เก้า
ครับ เริ่มที่ T เจ็ด ก่อนนะครับ Observe Create ที่อยู่บนวงแหวน T หก เห็นมีสัญลักษณ์เหมือนดวงตาหรือเลนส์ด้วย มันคืออะไรครับ
ณจุด T เจ็ด นี้นะคะ คือจุดสำคัญของการเลือกค่ะ หลังจากที่เราเข้าถึงข้อมูลและพลังงานใน T หก แล้วเนี่ย เราสามารถเลือกได้สองทางหลักๆ เลย คือ หนึ่ง ใช้พลังงานนั้นเพียงเพื่อสังเกตการณ์หรือ observe สิ่งต่างๆ ต่อไปอย่างเป็นกลาง รู้เท่าทัน ไม่เข้าไปปรุงแต่ง
ครับ
หรือ สอง เราจะเลือกใช้พลังงานและข้อมูลนั้นในการสร้างสรรค์ หรือ create ความเป็นจริงหรือผลลัพธ์ใหม่ๆ ขึ้นมา
โห เหมือนเป็นทางแยกสำคัญเลยนะครับ อย่างในสถานการณ์เดิม โดนวิจารณ์ที่หนึ่งที่สองพอเรากลับมาตั้งหลักที่ T ห้า ทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆ จนข้อมูลมันตกผลึกใน T หก แล้ว พอมาถึง T เจ็ด ก็คือจุดที่เราจะเลือกว่า จะแค่เห็นความรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป observe
ใช่ค่ะ
หรือจะใช้ความเข้าใจนั้นเลือกที่จะตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ create เช่น อาจจะสื่อสารกลับไปอย่างใจเย็น หรือนำคำวิจารณ์ไปปรับปรุงตัวเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก จากการเป็นแค่ผู้รับรู้ สู่การเป็นผู้เลือกและสร้างสรรค์
ครับ แล้วถัดไป T แปด ล่ะครับ acceleration ที่เป็นลูกศรหมุนเร็วๆ ที ที มันเร่งอะไรครับ
T แปด คือขั้นตอนของการเร่งกระบวนการค่ะ acceleration เป็นการเร่งให้พลังงานจิตบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เหมือนการกลั่นกรองให้มันใสขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นการจัดระเบียบพลังงานในภาพรวมของระบบ BhinLife หรือระบบสมดุลให้มันเข้าที่เข้าทาง ก่อนที่จะส่งต่อไปยังเป้าหมายสุดท้ายค่ะ
และเป้าหมายสุดท้ายก็คือ T เก้า Pure Mental Energy ที่ยอดสุดของแผนผังเลย เป็นวงแหวนสว่างมีสัญลักษณ์ดอกบัวด้วย
ใช่แล้วค่ะ T เก้า คือการบรรลุสภาวะ พลังงานจิตบริสุทธิ์ เป็นผลลัพธ์ของการปรับสมดุล BhinLife และการหมุนเวียนพลังงาน PinLife แปด อย่างสมบูรณ์ จิตจะอยู่ในสภาวะที่สงบ กระจ่างใส มีอิสระ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังงานสร้างสรรค์ที่มีคุณภาพสูงสุดเลยค่ะ
ฟังดูเป็นเส้นทางที่ เอ่อน่าสนใจแล้วก็เป็นระบบดีนะครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆ อีกทีก็เหมือนแผนผังนี้กำลังชี้ว่า การจะไปถึงความสงบสมดุล BhinL และจัดการคิดอารมณ์อย่างมีประสิทธิภาพ PinL แปด เนี่ย ต้องอาศัยการกลับมาตั้งหลักที่ T5 หรือสติเสมอๆ
ใช่ค่ะ
โดยผ่านประตู T สี่ คือปัจจุบันขณะ แล้วจึงนำพลังงานและข้อมูลที่จัดเก็บอย่างดีใน T หก เนี่ย มาใช้ที่ T เจ็ด เพื่อเลือกว่าจะแค่สังเกตหรือจะสร้างสรรค์ เพื่อมุ่งสู่ความบริสุทธิ์ที่ T เก้า
เป็นการสรุปที่จับหัวใจของแบบจำลองได้ดีมากค่ะ มันคือแผนที่นำทางจิต จากความสับสนวุ่นวาย กลับสู่แกนกลางคือสติหรือ T ห้า แล้วก็ใช้สตินั้นเป็นฐานในการนำทางชีวิต แล้วก็สร้างความเป็นจริงที่ละเอียดอ่อนขึ้นไปค่ะ
ทีนี้ขอกลับมาเจาะที่ T ห้า อีกสักนิดนะครับ เพราะดูเป็นหัวใจหลักจริง ๆ บทความเน้นมากเรื่องความเชื่อมโยงกับลมหายใจ และก็ปัจจุบันขณะ T สี่ มันสำคัญยังไงครับ ในกระบวนการทั้งหมดทั้ง BhinL และ PinL แปด ครับ
โอ้โห สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เราต้องเห็นภาพ T สี่ กับ T ห้า แล้วก็ลมหายใจทำงานร่วมกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่า T สี่ หรือปัจจุบันขณะ เป็นประตูเข้าสู่ T ห้า ใช่ไหมคะ
ครับ
เครื่องมือสำคัญที่ T ห้า ใช้ในการยึด หรือเหนี่ยวจิตให้อยู่ที่ประตูบานนี้ หรือก็คือให้อยู่ในปัจจุบันขณะ T สี่ เนี่ย ก็คือการรับรู้ลมหายใจค่ะ breath awareness
อ๋อ ใช้ลมหายใจเป็นเหมือนสมอจริง ๆ เลย เพื่อให้เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วถึงจะเข้าถึงสภาวะรู้ตัวไฟได้
ใช่เลยค่ะ พอเราเอาจิตไปจดจ่อกับการรับรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ย ความคิดที่มันชอบพาเราล่องลอยไปอดีตบ้าง อนาคตบ้าง มันจะชะงักลง
อือหือ
จิตมันจะถูกดึงกลับมาที่ปัจจุบัน T สี่ โดยธรรมชาติเลยค่ะ การที่ T ห้า อยู่ตรงกลางแผนผังก็เพื่อสื่อว่าความมั่นคงหรือ stability ของจิตใจเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราดำรงอยู่ในปัจจุบันได้อย่างมั่นคงเท่านั้น แล้วลมหายใจก็คือเครื่องมือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดในการฝึกฝนเรื่องนี้ค่ะ
ชัดเจนมากครับ และบทบาทของ T ห้า ในการสร้างสมดุล หรือ BhinL Balance and Harmony ล่ะครับ
มันช่วยให้เกิดความสมดุลได้อย่างไร มีบทบาทสำคัญหลายด้านเลยค่ะ หนึ่งคือ T ห้า ทำหน้าที่เป็นจุดพักและรีเซ็ต เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเราเริ่มวุ่นวาย ไม่สงบ เกิดความไม่สมดุล disharmony จากการปั่นป่วนของความคิดอารมณ์ตามวงจร PinL Map อย่างเช่น โมโห หงุดหงิด เสียใจจากคำวิจารณ์เมื่อกี้นะคะ
ครับครับ
การที่เรากลับบ้านมาที่ T ห้า โดยการสังเกตลมหายใจ มันเหมือนการกดปุ่มรีเซ็ตชั่วคราวให้จิตกลับมาเป็นกลาง สงบลงได้
เหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เรากลับมาตั้งหลักได้เสมอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นแบบนั้นเลย แล้วสองคือการอยู่กับลมหายใจที่ T ห้า ช่วยสร้างช่องว่างหรือระยะห่าง space นะคะ สร้างขึ้นมาระหว่างตัวเราผู้รู้ observer กับความคิดหรืออารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้น พอมีช่องว่างนี้เราก็จะสามารถมองเห็นมันได้โดยไม่ถูกมันกลืน หรือตกเป็นทาสของมันทันที
อ๋อ
ที่เรียกว่า observation without reaction นะคะ
อย่างในกรณีโดนตำหนิ T สอง ถ้าเรากลับมาที่ T ห้า หรือลมหายใจ เราจะพอเห็นความโกรธ ความน้อยใจ T หนึ่ง ที่ผุดขึ้นมา แต่ยังไม่ทันโพล่งคำพูดแรงๆกลับไป เพราะมันมีช่องว่างให้เราเห็นมันก่อน
ถูกต้องค่ะ เราเห็นมันแต่ยังไม่ถูกมันลากไป นี่คือจุดเริ่มต้นของสมดุลหรือ balance ที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ชั่ววูบ และ สาม นะคะ การกลับมาที่ T ห้า บ่อยๆ เนี่ย เหมือนการชาร์จพลัง แล้วก็จัดระเบียบข้อมูลทางอารมณ์ความคิด ก่อนจะส่งต่อไปเก็บที่ T หก ทำให้สิ่งที่สะสมในคลัง T หก มีคุณภาพ เป็นระเบียบมากขึ้น ไม่ใช่กองขยะทางอารมณ์ที่รอวันระเบิดนะคะ
ฟังดู T ห้า เป็นรากฐานสำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วมันไปสนับสนุนวงจร PinL แปด หรือวงจร แปด ขั้นตอนจัดการความคิดอารมณ์ได้ยังไงบ้างครับ
โอ้โห เป็นพื้นฐานให้เกือบทุกขั้นตอนเลยค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ ขั้น analyze synthesize วิเคราะห์สังเคราะห์ที่ T หนึ่ง ถึง T สาม เนี่ย การมีสติอยู่ที่ T ห้า ช่วยให้เรามีความชัดเจนหรือ clarity ในการแยกแยะ T สาม ระหว่างโลกภายในกับภายนอกได้ดีขึ้น
ครับ
ทำให้การวิเคราะห์ไม่ถูกบิดเบือนด้วยอคติหรืออารมณ์ที่ครอบงำอยู่ เช่น แยกได้ว่าคำวิจารณ์นั้นเกี่ยวกับพฤติกรรมเราจริง ๆ T สอง หรือว่า เอ๊ะ มันไปสะกิดปมในใจเรากันแน่
อืมฮึ
หรือขั้น internalize ที่จะผนวกเข้าสู่ T หก เนี่ย สติที่ T ห้า ก็ทำให้การรับข้อมูลเข้าสู่คลัง T หก เป็นไปอย่างมีสติรู้ตัวหรือ conscious processing
ครับผม
ไม่ใช่แค่สะสมความรู้สึกหรือข้อมูลทับถมไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เหมือนเก็บเอกสารเข้าแฟ้มอย่างเป็นระบบ แทนที่จะโยนกองกองๆไว้เฉยๆ
เห็นภาพเลยครับ
แล้วก็ขั้น observe create ที่ T เจ็ด การจะสังเกตการณ์อย่างบริสุทธิ์ หรือ pure observation ที่ T เจ็ด ได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยสติจาก T ห้า เป็นฐานอย่างยิ่งเลยค่ะ ก่อนที่เราจะสามารถเลือกหรือ create ได้อย่างเหมาะสม ว่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นยังไง หรือจะสร้างสรรค์สิ่งใดออกมาจากความเข้าใจนั้น จะเห็นเลยค่ะว่า T ห้า หรือสติที่ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือยึดเหนี่ยวในปัจจุบันขณะ T สี่ เนี่ย คือหัวใจสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้พลังงานจิตไม่รั่วไหล ไม่ฟุ้งซ่าน อยู่ในสภาวะที่พร้อมสำหรับการปรับสมดุล BhinL แล้วก็เป็นฐานขับเคลื่อนวงจรการจัดการความคิดอารมณ์ PinL ให้ดำเนินไปสู่ความเข้าใจและการตื่นรู้ที่ระดับ T เก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับวันนี้ สุดยอดเลย วันนี้เราได้เจาะลึกโครงสร้างและความเชื่อมโยงในแผนผังพลังงานจิต BhinL PIN แปด x T หนึ่ง ถึง T เก้า กันไปนะครับทำให้เห็นเส้นทางที่เป็นระบบมาก ๆ ตั้งแต่การรับรู้โลกภายใน T หนึ่ง และภายนอก T สอง ผ่านประตูสำคัญคือปัจจุบันขณะ T สี่ สู่การรวมศูนย์ที่สติ T5 โดยใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือง่ายๆ
ค่ะ
จากนั้นนำไปสู่การสะสมพลังงานที่มีคุณภาพ T6 และการเลือกอย่างมีสติว่าจะสังเกตหรือสร้างสรรค์ T7 เพื่อมุ่งสู่พลังงานจิตที่บริสุทธิ์ T9 ในที่สุด
เป็นการเดินทางภายในที่น่าสนใจจริงๆค่ะ แต่ว่ามีมุมมองหนึ่งที่อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ
ครับ ยังไงครับ
คือบางทีสิ่งสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่การมองว่า T9 เป็นยอดเขาที่เราต้องปีนไปให้ถึงแค่ครั้งเดียวแล้วจบ
หมายความว่ายังไงครับ
หมายถึงว่า บางทีหัวใจสำคัญอาจจะอยู่ที่การตระหนักรู้นะคะ ว่ากระบวนการหมุนเวียนที่เราต้องผ่าน T5 การกลับมารู้ตัว T6 การเรียนรู้และสะสมพลัง แล้วก็ T7 การเลือกที่จะมองหรือทำเนี่ยมันเป็นพลวัตนะคะ หรือเป็นวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำๆๆในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว
อ๋อครับ
การที่เราฝึกฝนที่จะสังเกตเห็นวงจรนี้กำลังทำงานอยู่ในตัวเราเองในแต่ละขณะเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางและปรับสมดุลจิตใจได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน มากกว่าการตั้งเป้าว่าจะต้องไปถึง T9 ให้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
โอ้ เป็นมุมมองที่เอ่อชวนให้กลับมามองที่ปัจจุบัน แล้วก็การฝึกฝนในชีวิตประจำวันมากขึ้นเยอะเลยนะครับ เหมือนให้ความสำคัญกับการเดินทางพอๆกับจุดหมายเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
ขอบคุณมากครับสำหรับการร่วมสำรวจและทำความเข้าใจแผนผังที่ลึกซึ้ง แล้วก็ดูเหมือนจะนำไปปรับใช้ได้จริงนี้ไปด้วยกันในวันนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ